ขี้แตกจู้ๆแต่มึงอะ เผ็ด
เผ็ดเนี่ย
เผ็ดจัง มีจะพริกแดงเถือกแล้วนะ จะชอบกินฝั่งนู้นจะชอบกินฝั่งปลาร้านู่น
อืม
เดี๋ยวเกี่ยมพริกออกแล้วหน่อย พริกเล็มน้ำตาล มันก็เผ็ดแต่ดิมันจะพริก
ปากเหม็น ปากเหม็นแน่มึง กินปลาร้าไปแล้ว ให้ใครกินเนี่ย
แซ่บบ่
อ่ะแพนด้าอ่ะ
ไปละ
คืนเลย
เอาปลาย่างไปได้แล้วทั้งกิน มันยังมีความหวังมันจะได้กิน
เรียนตำส้มตำเลี้ยง <laughs> อืม
กินหมดเนี่ย
อร่อยไหมน้ำตาล
โอ้ยตัดหน้ากล้อง
<laughs> เดี๋ยว
อยากเข้ากล้องนะมึง อยากเข้ากล้องให้ใจ นู่นตัวเฮียอะไรนะเล่นถ่ายมันจะน่าที่ตูน
ใครวะ
หน้าดำ
มองไม่เห็นหน้าเลย แล้วแพนด้า
ตูนะที่
หมดยังหมดยัง หมดยัง ตำมั่วไง ตำมั่ว
ไม่กินมะเขือ แต่ไปดีมาดีอะอาจจะมูกคุยคุยกบขี้ดินเต็มเลย <laughs> อ้าว ขึ้นมาแล้ว อะไรนะพี่ยา
ล็อกสายบัว
ก็ใจลิ
น่ะใส่บัวออก มีดอะ เอามีดมาเลยพี่ยาโอ้โหเหี่ยวหมดแล้ว
เออทำไร
อิ่มแล้วเหรอ
ของแม่เขาจะแกงส้มเนี่ย
เผ็ดเปล่า
อร่อยตายช่วยกิน มาเนอะ
อิ่มแล้วน้ำตาลอิ่มแล
เนอะแม่เขาจะแกงส้มนะ
้ว
กดหยุดตรงนั้นไงแล้วก็ถ่ายใหม่ เออ